ก็เป็นมัสยิดอันนาบาวี แห่งเมืองมาดีนะห์เป็นเมืองที่ใครๆก็ใฝ่ฝันที่อยากจะมาเนาะสำหรับชาวมุสลิมของเราสำหรับใครบางคนที่อาจจะแบบจิตใจกำลังอ่อนล้าถ้าหากว่าชีวิตเราต้องการความสงบเนี่ยเราสามารถมาณที่แห่งนี้มันจะช่วยให้จิตใจเราสงบขึ้นเนาะส่วนตัวคือแบบนั้น ถ้าใจคุณเคยรู้สึกอ่อนล้าถ้าชีวิตคุณกำลังต้องการความสงบ รู้ไหมคะ ที่นี่อ่ะคือหนึ่งในโลกใบนี้ที่หลายคนอยากที่จะมาที่สุด นั่นก็คือมัสยิดอันนาบาวีค่ะ ที่นี่เป็นเมืองมาดีนะห์สถานที่ที่หัวใจของเรารู้สึกใกล้ชิดกับอัลลอฮ์มากที่สุด มัสยิดแห่งนี้ไม่ได้ยิ่งใหญ่แค่เพราะสถาปัตยกรรม แต่มันยิ่งใหญ่ เพราะที่นี่คือที่พักพิงของท่านศาสดามูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมผู้ที่เรารักแม้ไม่เคยพบเจอ ที่นี่คือสถานที่ที่ท่านนบีละหมาด คือสถานที่ที่ท่านซอฮาบะห์ทั้งหลายรวมตัวกัน และคือที่ที่ท่านนบีมูฮัมหมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลับอย่างสงบอยู่ใต้โดมเขียวที่เรารู้จักกันดีค่ะ และใครที่มาที่นี่นะคะ อย่าลืมไปที่โดมเขียวแล้วก็ให้สลามท่านนบีกันนะคะ แค่ได้เดินเข้ามาที่นี่ หัวใจก็รู้สึกอ่อนแบบไม่รู้ตัว คุณจะสัมผัสได้ถึงความรักที่ท่านนบีมีต่ออุมมะห์ทั้งหลาย และคุณจะได้บอกกับตัวเองว่าฉันโชคดีแค่ไหนที่ได้มาอยู่ที่นี่ หากคุณมีโอกาสจงเดินทางมาเยือนที่แห่งนี้สักครั้งค่ะ แล้วหัวใจคุณจะเข้าใจว่าความสงบหาได้ไม่ไกล ถ้าเราเดินทางด้วยความศรัทธา อินชาอัลลอฮ์